เท้าก่อน แม่ถอดรองเท้าตรงนี้นะ
ต้องถอดครับ ถอดอะไรกันจริง
ถอดค่ะ
แค่ขี้เย็นเออไก่เนี่ย
บิตตี้แบบต้องถอดเท้าในกระถอดอ่ะ
พ่ออุ้มไหม อุ้มพี่บิวไหม
อ้าวค่ะ แล้วลูกมา
ไป ว่าให้ตาอุ้ม ให้ตา
อันนั้นอยู่
พี่เบียร์ใส่เลยพี่เบียร์วางเลยลูก
เอาวางนี่วางนี่ค่ะ
วางเลย
เอามาฝั่งนี้ก็ได้ลูกมา
อ้าว
เอาพ่อวางไหม
อ้าวแตะผ่านพี่บิวไปเลย
เอาพี่บิวสาธุ
แตะผ่านพี่บิวไป
ให้อุ้ยไปก่อนให้อุ้ยไปก่อน
ให้ตากับยายไปก่อน ตากับยายจะได้อยู่ในกล้องเลย
สาธุ
แม่ทำอะไรเบลดูสิ แม่ทำอะไร แม่ทำอะไร ที่แม่ หยิบแล้วเอาใส่ข้างบนลูก เออโอเค
ศรัทธาญาติโยมเด้อใครจะมาหอกับก็ได้หรือว่าใครก็ได้หยิบมาตรงนี้ได้เลย
หยิบเลย
เดี๋ยวเราจะได้นำหัวผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเรา ตัดกันเนาะที่ไป
ปาก
ผู้เฒ่าผู้แก่
ใส่ตรงนี้ใส่เลย
เออฝั่งที่บ้านกันได้เลย วันนี้อยู่
อ่ะข้าว
ข้าวใส่ลูก
มีเข้าได้เนาะ มีเข้า
ใส่เลย ใส่เลย
สาธุ
สาธุลูกสาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
นี่อีกนี่อีกค่ะสาธุสาธุไหว้ไหว้สาธุ
สาธุสาธุอ่ะใส่เลย มีอีกไหมแม่
อ้าวถือ เอาไปใส่กับ ไม่ใช่
โอเค
วาง
เดี๋ยวตื้อที่เอาไปเนอร์ ใผจะบริจาคไม้ค้ำก็ดี บริจาคทรายก็ดี
นะ อ่ะ วาง วาง วางตรงนี้ เออ
จับ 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 จับ
<laughs> ตุ๊จ้าหรือยัง ตุ๊จ้าหรือยัง ตุ๊จ้าก่อน จ้า
บ่ต้องฟั่งเน่อ วันนี้บ่ต้องฟั่ง ไหนๆ เฮาก็
แม่จะไปเลย น้องเต่า อันนี้ตัว
ข้างวิหาร
มาไหว้กับตา เอาไหว้ตรงนี้ก็ได้พี่กิว
ไก่อะ
แล้วพี่บิวอะ ต้องเอาเข้าไปแล้วพี่บิวอะ เจ้า น้องเขาไปไหว้ทางไหนเด้อ
ตาจะเอามาต่อ
อ๋อ ตาจุดจะจุดมาที่ไหน
ต่อกันไม่ได้ค่ะ
เรามาตั้งกี่โมงไหน ตั้งกี่โมง แบบนี้แม่ แม่
นี่ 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 นี่
เนี่ย นั่งย่อลง
จะมองตาตา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ศรัทธาญาติโยมเน่อ ใผตี้จะทำบุญก๋านแห่งข้าวก็ดี ต๋อนนี้รอหน่อย แมงมันก่ำลังออกฮูใหม่ เอาไปดูเกอร์นะ เกอร์แล้วสีแห้ง ดูเลยเข้า
ลูกจ๋าลูก ของเลยของมากันลูก
กลัวไม่กำมันมาได้ โอ้นกนก โอ้โห นกจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ไปรถมารถมา เหม็นไหม เหม็นไหม
เห็นไหม
เหม็นไหมคะ ควัน ไหนมองอะไรอ๋อหมาห้องห้อง
ยี่มาโนมา
เรียกไปดูหมาเนอะเออไหนดูหมาสิดูไกลๆนะ เรากลัวมันกัดดูไกลๆพอ อ๋อหมาห้องห้องหมาตัวใหญ่จังเลย
ลงชื่อว่า
ยิ้มหวานหน่อยสิโอ้ไหน ขึ้นไม่ได้ อันนี้ของพระสาธุ นี่ของพระสาธุน้องขึ้นไม่ได้ อึ๊บ มา
เด้อไปจะทำบุญ เจ้า
จิงโตจิงโต
เออสิงโตเห็นไหม เออ สิงโตตัวใหญ่ไหมลูก ไหนสิงโตอยู่ตรงไหนชี้สิ ชี้สิสิงโตโอ้อยู่ตรงนี้อยู่นี่ด้วยเห็นไหม
นี่ นี่ ดูวิบีดีกว่าดูวิบี ไอ้
ก็เหรอตอบ
ดู ที่ไปดู ที่ไปดู
ไปดูไหน
นี่จะ
เห็นไหมนี่ตัวอะไรนะ tiger ใช่ไหม tiger ใช่ไหมลูก นะโอ้มันไม่มดลูกไม่ขึ้นแล้วนะนี่มันนี่มีมด ไม่ขึ้นนะลูกอ่ะโอ้เห็นเพื่อน
มีได้
เออมีมดนะลูก
ยังหูก็ต้องขี่นะ
เออว่ายขึ้นเลยว่ะมาถึงอ่ะ
ไม่กลัวเหรอ
ว่าหนู ว่ายขาขึ้นเลยว่ะ
ยืน
พี่เปิ้ลกล้า
ไม่จะเขียนเบิ้ล
ดีนะใส่กางเกงซ้อนมา
เนี่ยบนเบบี
เอาไปบีมาพี่แล้วหรอกเอาไปพี่แล้วน่ะ
ยังไม่ออก
ไปแมวก็ เดี๋ยวพ่อจะเดี๋ยว
ที่จะที่คนที่มานี่
ไหน อ๋อจะไปขึ้นตัวนั้นหันเปิดลง
มาตูตูน
เออมันสูงมันสูง มาจ้าไทยไทยหุบ
เอามือถือมา
โอ้เด้อ โดโดโด พี่จับจับพี่จับจับ
ใช่ยะนี่อันนี้แฮกเกอร์ลูก
เด้อเด้อเด้อ
อ้าวยิ้มหวานให้แม่หน่อยค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ผมก็ยิ้มหวานนะโอ้ยเก่งอ่ะ พี่บิวขี่ตัวอะไรลูก
ดิโด
ตัวอะไร หมดหมด
ที่นั่นอ่อน
เดี๋ยวเราไปกราบขึ้นไปกราบพระก่อนปะ ถ้าเราได้ขึ้นหนังบนเราก็กราบพระก่อนปะ
มาเร็ว
มาเอา
เดี๋ยวเรามาใหม่ไง เราไปสาธุแป๊บหนึ่ง
ไปสาธุไปดู
ไปดูข้างบนน่ะ
สวย
ไปดูทุกจ้าปะ
ตุจ่ามีข้างบนน่ะเนาะปะ
องค์ใหญ่ใหญ่ปะ
องค์ใหญ่ๆอ่ะปะ
ไปลงก่อน ไปเลย
สาธุไปลูกปะ
มาเอา
อย่ากิ๊กอยู่ข้างบนว่ะอย่ากิ๊กอยู่ข้างบนน่ะปะ
เบบีนี่อีกนี่อีก บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ใส่หมวกใส่หมวกบ๊ายบาย
จ้าจ้า จ้าจ้าไม่ไหน
เนี่ยตามนี้นะ
สีที่ไหนเดี๋ยวเปิดไปวัดปากแก้ว
บาย
เสีที่ไหน โลกมาภาพแล้ว
มานี่แล้ว สามลูกมาสาธุหนึ่งครั้งก่อนเร็วขึ้นไปสาธุขึ้นบันไดก่อน ถอดรองเท้าด้วยนะลูก อ่ะหนึ่งอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ไหว ไหว
ปวดขาไหมเนี่ย โอ้ อ่ะถอดกับยาย เดี๋ยวก่อน ขึ้นมาอีก โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้า
ดีจังเลย
เก่งจังเลยอ่ะถอดรองเท้า เราเนาะมาทำบุญอ่ะน้องมาทำบุญเต็มเลย ใช่ไหมอ่ะกับหนึ่งกับหนึ่งกับหนึ่ง จ้ากราบก้มลงไปกราบก้มกราบ ก้มก้มยังไงนะพ่อสอนอ่ะ ก้มกราบอันนะดูแม่ดูแม่ ดูแม่ดูแม่ตี้ดูแม่ ตี้จ๋าตี้ด้วย หนึ่ง กราบสอง สาม นั่งดีๆนะ กราบหรือยังกราบพระหรือยัง นะ
เนี่ยเลย
โอ้ยยะ อึ๊บโอ้ย
บ๊ายบาย
47ลำปางเออขอย้ายรถครับกก8947ลำปาง
น้ำนะแม่
ขอย้ายรถครับรถครับ
แม่ นี่อะไรนะ ฮะเขาจะเอาไปปักตรงไหน
นี่
มาตรงนี้เออใครจะตาตายก็ดี
บัดนี้ บัดตาตุน ตุนตุน
ใช่เดี๋ยวโอ้ยได้กดโต๊ะมันแต่นะ
โอ้ยังได้น่ะ
มันหวาน
หลุมหลุม
เอา
อันนี้อันใหญ่ของผู้ใหญ่ ไม่ใช่ของเบบีนะ
จริงๆวันนี้
อันนี้ของไม่บีนะกันแล้วมันมีตรงกันกระดอกกัน
ที่
เบบีไม่มีของเบบีไม่มี
เดี๋ยวอย่าฉีกกันละ
เอาตัวได้ เอาตัวได้
ของตาลูกอันนี้ของตา ของตามาให้เอาถุงยัดใส่เนี่ย
เขาถุงใส่กับบ้านกันเลยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
แต่จริงๆเนอร์ความปิดอย่างวันนี้คนไทย
คุณพ่อเอาอันกล้องวางไว้นี่ได้ก่อนกล้องถ่ายฟรีได้เหรอ
นะ
ถ่ายฟรีได้เหรอ
นี่ของน้อง
กินโม
จะให้ถ่ายเอาไปปักก่อนจะไปถ่ายรูปไปก่อนเขาจะถ่ายรูปไปกันเลยก่อน
บาบาดอยเย่
โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนพัดกันหมดแล้ว เออ
แล้วเดี๋ยวนะ
เอว
เลยได้ถ่ายรูป ขนาดบน
ไป
หนึ่งสองพี่บิวพี่ดูกล้องมาหน่อย
ที่ใจ
ยิ้มสวยๆลูกยิ้มให้กล้องก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยิ้มก่อน
ยิ้มสวยๆหน่อย
นี่ของ
ผมยิ้มสวยอะ
บุญมาแก่คือมาแก่
ปักทีละคนเลย
มา
เดี๋ยวนะ
หัว
ตัวจะหลับได้ปัก
ไอ้ก่อนที่จะพูดฝากเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูป
หรือว่าเอาโอ้มือหนึ่งได้แล้วก็ตามไหนมา
แล้วยายไปไหนไปไหน
หันหลังที่กล้องหนึ่งมดคือเก่าเออเอาไปมา
ตี้ตี้ ออกมาออกมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ป้าปักก่อนให้ป้าปักก่อน ป้าคือป้าป้าเขามาปัก
เอา
คุณน้องทางนี้เออ
ไป
ไปต้องไปปักปะ
เดี๋ยวขอยืมกล้องเดี๋ยวก่อนถือ
เลยน้องปักเองเลย แม่สอนหน่อยปักยังไง
เดี๋ยวนะคะเออเดี๋ยวพอเราค่อยปักเราถ่ายรูปกันก่อน ถ่ายรูปกับแม่ก่อนได้ไหมคะ
มาตัว
นี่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 ตัวนี้เร็ว
เฮ้ยเราด้วยดูด้วย
พูดแต่เอ๊ะพูดกำลังลงมาพูด
เอาไหมใครได้กระดาษเอาไหมครับผม เดี๋ยวครับ เนี่ยนะพอแล้วนะ
พี่เบลไปปักให้แม่เลยลูกน้องเดินไปหาแม่เลย เดินไปหาแม่เลย
เอาปักตรงไหนตรงนี้เอาปักเลยเอาปักปักนี้ เออไม่ได้ดึงของเขาไม่ได้ อ่ะน้องปักตรงนี้นะถือปักตรงนี้อ่ะปักจึ๊บ ปักจึ๊บลงไป
ปักทรายเลย เอาแม่ช่วยถือแม่ช่วยถือ
อันเนี้ยมีหกเดียวอีกคนหรือยัง ตอนที่จะปักอ่ะ
นี่บอกน้องปักนะ
เลื่อน
เอ็กหันเมื่อกี้
เสียบละเสียบละเสียบละ
แต่เอ็กมาละหาเลย แต่เอ็กก็มีค่ะ
เองมาทานอ่ะ
เออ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 มาลงมา
เนี่ยมือถือก็จะเอาอย่างก็จะเอาย้าย
พี่ไหนเอ๋ ถ้าคนอันนี้ก็เอาขาขึ้นมาเลยเด้อ เอาขาขึ้นมาไม่เห็นได้เลย
อ้าว
ตากับหลานอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เอ้ยไปเขียน
เออนะครับ ตั้งเกิบมึง
ตอนนี้
ที่เขาไปนั่งมันมีก๊อกกันหรอ
เออปะ
ไปแบบเดี๋ยวพอจะ
เรียบร้อยแล้ว ไป
นี่พี่ไหนดีก็เอาขาออก
จับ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 อย่างซ้าย ไม่
เป็นป้าหลวงต้นหอกค่ะ ไปได้เลยป้าหลวง เดี๋ยวลูกบ้านจะโตย ครบสอง ครบสอง จ้า เอามือข้าง
นี่ไว้ เอามือเปิ้น เดี๋ยวเปิ้นอันบาตร
ตุ้มใหญ่
เอามือกำเปิ้น
มา มา มาลูกมา
20 ได้ยัง
จ้ะ
โอ้ ลูกหล้าผมหอมเลยว่ะ ชอบเลยนะ
ก็จะโพดเหรอ
เออ จ้ะ
สวัสดีครับ
จ้า จ้า ใส่แหละ โอ้โห จะตกอ่ะ
จ้า เออ นกมันไวเหรอฮะ จ้า ดู ดู ดู
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป๋นไงป้า สบายดีเนาะเจ้า
อ๋อ เริ่มกิ๋นข้าวได้แล้วครับ
อ๋อ ลุงก็สบายดีเนาะเจ้า เหมือนแล้วเนาะ เหมือนกั๋นเนาะ
ครับผม
แข็งแรงเจ้าพ่ออะ
จ้า ไม่จะจับมือ
เต็มร้อยอะ
เต็มร้อย
ผมว่า เออ
<laughs> มือโอ้ มีแพงเยอะ
มา จะจงมา
ไปที่ไหน ช้าๆ ช้าๆ เอามือแนบลำตัว เอามือแนบลำตัว
นั่นตัว
มดนะลูก ที่มีมดส่วนใหญ่
ขี่เสือยังไงนะ ขี่เสือยังไงนะ
ยิ้มยังไงอะ ยิ้มสวยๆ
เออ ถือด้วย เดี๋ยวตากหงาย
ยิ้มให้เห็นฟัน จับ
น้อง น้องจับหู จับหูเสือ เดี๋ยวตากหงายละ
อะหยังคือตากหงายแม่
หงายหลัง จะขี่ม้าไหม จะขี่ม้าไหม ตาอุ้ม แม่อุ้มมา เดี๋ยวแม่อุ้มก็ได้ มา อึบ อึบ อ่ะ ขา อ้าว อ่ะ กอดไว้ กอดไว้ดีๆ อ้าว ต้องเอาขาขึ้นหนึ่งกำซ้ำนะ เดี๋ยวมันจะบินน่ะ พอยัง ลงยัง
ลง
ลง อ่ะ รถมา รถมา ไป
นู่นตัวนี้
ขึ้นตัวนี้ ตัวนี้มีอะไรหรือเปล่า มีถุงดำตรงเนี้ย
เมื่อเจ๊ายังดีนะ มันโดนแดดเหรอ
ตรงนี้มันมีหนาม มันมีหนามเดี๋ยวมันจะปักขา
ดูเอาให้ดูกัน เห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย หนามปักขา หนามปักขา ค่ะเดี๋ยวจะปักขาน้องจี้ปัก ปักน้องจี้ปัก ไปดู ไปดูเบบีใส่หมวกไปเบบีใส่หมวกอยู่ไหน ไปดูเบบีใส่หมวกแล้วเบบีใส่หมวกตรงไหนนะที่พี่จี้ชี้ให้แม่ดู
ป๊าป๊า ป๊าป๊าโอ้
โอ้ป๊าป๊าโอ้ไม่มีปลาปลาเลย ไม่มีปลาปลาเลย มีแต่ปูหนึ่งตัว
บูไปไหน
ปูปูนปูปูน
บูไปไหน
ปูปูนไม่ใช่ปูจริง
บูไปไหน
น่ะปูตัวนั้นไง เข้าใจค่ะ ไปดูเบบีใส่หมวกชี้ให้แม่ดูหน่อยเบบีใส่หมวกนะ ไม่ได้ไม่ได้ขนนกเต็มเลยเห็นไหม
ฝั่งนี้ทีเดียว ที่หน้าทีวีน่ะเดี๋ยว แม่อุ้มที่ เราก็เล่น
โอ้
จับแล้วตัวเล็กจับไม่ได้ไม่ถึงมันไกลมันไกลไปไม่ได้ ไปดูเบบีใส่หมวกเร็ว เบบีใส่หมวกดีกว่า ลักน้ำนี่เพี้ยเห็นเนื้อรองเท้า แง่เพี้ยเนี่ยเบบีใส่หมวก
เดี๋ยวเอาให้
นะ เอาออกไม่ได้หมวกเอาออกไม่ได้ เอาออกแต่หมวกมันออกว่ะ
เอาออกได้ไหม
เนาะ เอาเข้ามาใช้
โอ้ย่าแต่งคน
จามมาละจามละ